ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยคนกินส่วนใหญ่มักไม่ได้ซื้อคนซื้อมักไม่ได้กินแต่ปีนี้
ครับ เราต้องเจอของใหม่ครับ
ต้องเจอของใหม่ขนมไหว้พระจันทร์100 รสชาติ น้ำเชื่อมบ่มข้ามปีมือทุกชิ้นเลย
มือทุกชิ้นครับ
handmade นี่กว่าจะได้แสนชิ้นนี่ยังไงวะเนี่ยเอากันอย่างนี้เลยเหรอตุ๊บตับ
ขนมตุ๊บตับครับ
ทำอะไรก็ทำวะตลกดิ
เซียน ซุปปลาสกัดเข้มข้น ผสมถั่งเช่า สนใจติดต่อ Line @เซียน.sale
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ EP นี้เรื่องราวเหมือนบุพเพสันนิวาสนะฮะเกิดขึ้นไม่บ่อยนะฮะในชีวิตของผมนะฮะเรื่องราวมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่ง direct message มาที่ IG ผมเขาบอกว่าติดตามรายการก้องสตอรี่ถ้าเป็นไปได้อยากจะฝากร้านอยากจะให้พี่ก้องมาที่ร้านหรือเปล่าซึ่งช่วงนี้เหมาะพอดีเลยครับน้องเขาขายขนมไหว้พระจันทร์นะฮะซึ่งเป็นช่วงนี้ที่ผมจะต้องซื้อขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยให้แก่ลูกค้าและผู้ใหญ่ที่มีอุปการะคุณของผมอยู่ด้วยนะฮะเพิ่งมารู้ว่าบุพเพสันนิวาสขนมไหว้พระจันทร์นี้นะฮะมีมาตั้งแต่50 ปีแล้วมีรสชาติตั้ง100 กว่ารสชาติเนี่ยและที่สำคัญก็คือว่าสู้กับโรงแรมแบรนด์ใหญ่ๆสำคัญได้เลยกล่องก็สวยนะฮะอยู่ตรงเนี้ยสุรวงศ์เจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูครับ คุณหมิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ยศไงชุดอะไรต่างกันงี้วะเนี่ย
เพื่อรายการพี่ก้องครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับนี่บอกเพื่อนๆไว้นี่บุพเพสันนิวาสอยู่ดีมีน้อง
ครับ
direct message มา
ใช่ครับ
แล้วอยู่ทำให้เราได้มาเจอกัน
ใช่ครับ ขอบคุณพี่นะครับสำหรับโอกาสนี้
ผม อันนี้บอกเพื่อนๆเลยว่าเนี่ยขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยคนกินส่วนใหญ่มักไม่ได้ซื้อคนซื้อมักไม่ได้กินอันนี้เรื่องนี้จริงป่ะ
ครับ จริงครับเพราะมันเป็นขนมมงคลนะครับเขาก็คือซื้อไปฝากเพื่อเหมือนเป็นเทศกาลหลักๆของประเทศจีนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เทศกาลจีนจริงๆเนี่ยเขาพยายามจะอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็ส่งเสริมนะครับ
วันไหว้พระจันทร์คือวันที่
วันที่1ตุลาครับ
เวลาไหว้ซื้อที่ถูกต้องต้องซื้อยังไงครับ
ถ้าเกิดซื้อที่ถูกต้องนะครับ ก็คือจะซื้อเป็นเลข4เลข8นะครับ ซื้อเป็นเลขคู่ครับ
เลข4เลข8 บอกเพื่อนๆไว้ว่าเนี่ยเหมือนบุพเพสันนิวาสพอมารู้ที่นี่ขายมาตั้ง50
ครับ
ปีนะรุ่นไหนยังไง
ตั้งแต่รุ่นเหล่าม่าเลยครับ
เหล่ามาแปลว่าอะไร
แม่ของอาม่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ4ชั่วอายุคน
ครับผม
ฮะภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า
Bakery Hut ครับ
Bakery Hut ขนมไหว้พระจันทร์ทำไมเป็น
ครับ
Bakery Hut นะครับ
ก็คือทางแม่ผมเขาเป็นคนตั้งนะครับ ตั้งแบรนด์นี้ประมาณ 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
อ๋อคือทำขนมไหว้พระจันทร์มา50 ปีแต่เพิ่งมาใส่เป็นแบรนด์
ครับผม
Bakery Hut เมื่อ15
ใช่ครับ
ปีที่ผ่านมาปกติไหว้พระจันทร์เขาต้องไหว้กันไส้อะไรกันฮะ
ครับครับ หมอนทองพวกโง่ยิงกันนะครับ จริง
อะไรนะ
โง่ยิงครับ
คือแรงโหยิง
จะรวมเป็นธัญพืชนะครับแล้วก็จะใส่พวกมันหมู
อ๋อ
งาดำเหล้ากุหลาบอะไรเงี้ยครับ
แต่ปีนี้ยุคใหม่แล้ว
ปีนี้เราต้องเจอของใหม่ครับ
ต้องเจอของใหม่ต้องมาดูนะฮะขนมไหว้พระจันทร์100 รสชาติ ขอดูแบบคนรุ่นใหม่นะฮะเอาแบบรสแบบล้ำๆหน่อย
ครับ ตัวนี้นะครับเป็นไส้ butter white malt ครับคือมันจะเป็นเนยครับแล้วก็จะมีเป็นมอลต์สกัดพวกนี้ครับมันก็จะหวานๆหอมๆครับ
ครับ ต่อไปครับ
อันนี้ก็จะเป็นส้มยูสุมิยาซากิ
ไอเดียมาจากไหนครับ
ทางผมอะครับไปชิมยูสุมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์มากมันหอมมากก็คือจะเอาน้ำยูสุเนี่ยสดๆอะก็คือเอามาใช้แล้วก็ใส่เปลือกส้มด้วยครับมันก็จะหวานอมเปรี้ยว
อ๋อ ครับ อ๋อ มิยาซากิคือ
เป็นจังหวัดของญี่ปุ่นครับที่เอามา
อ๋อ บางมดมีไหม
ไม่มีครับ <laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค
155ครับลูกใหญ่
อันนี้100อันนี้100
155ซื้อลูกใหญ่คุ้มกว่าครับ
155 101นะอ๋อ
ครับ อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นตัวเอสเปรสโซ่ลำไยสีทองครับ
ลำไย
ตัวนี้คือตัวที่ขายดีที่สุดครับ
มีชื่อว่า
เอสเปรสโซ่ลำไยสีทองครับ
พันยูชูด้วย
พุช
เอ็กซ์เพรสโซ่ลำไยสีทอง
เอสเปรสโซ่ลำไยสีทองครับ
เยี่ยมไอเดียมาจากไหนครับ
ก็คือพอไปกินกาแฟมันจะให้ความขมใช่ไหมครับก็คิดว่าเอาไอตัวลำไยสีทองจากลำพูนเนี่ยครับเอามามันหวานหวานกับขมมันตัดกันพอดี
ครับ โอ้ที่ว่าขายดีๆนะฮะขายดีๆ
อ่า ครับ
Bakery Hut โรงงานของเราทั้งหมดผลิตปีนึงกี่ชิ้น
ประมาณแสนกว่าชิ้น
แสนกว่าชิ้นอ๋อหมายถึงว่ารับผลิตให้เขาด้วยแล้วก็ของเราเองแบรนด์ของเราเองขายเป็นหมื่นชิ้น
ใช่ครับ ครับ ครับผมควรครับ
วันหนึ่งผลิตกี่ชิ้นนะ
ประมาณ 4-5 พันชิ้นได้ครับ
4-5 พันชิ้น2 เดือนขายไปแสนกว่าชิ้นอ่ะดูรสอื่นต่อสีสวยๆ
ครับผม จะเป็นขนมตุ๊บตับครับมันจะเป็นสีเทาตัวนี้ครับ
อ่ะเหมือนเดิมตุ๊บตับ
ขนมตุ๊บตับครับ
ทำอะไรก็ทำวะตลกดี
ก็คือมันจะมีความมันของถั่วครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มถั่วพิเศษก็คือจะหวานมันเลย
เดี๋ยว ตุ๊บตับคืออะไร
มันก็จะเป็นขนมของคนจีนนะครับที่เขาไปทุบไปทุบมาครับ
อ๋อ ร้านอื่นมีไหม
ร้านอื่นไม่มีที่นี่ที่เดียวครับ
ที่นี่ที่เดียว
ครับเพราะว่าที่นี่เป็นเจ้าของสูตรทุกสูตรครับที่คิดเองหมดเลย
อ๋อคือไอ้ที่รสที่พูดวันนี้ที่อื่นไม่มีสีมันสวยทุกอันเลยอะ
ครับ
เหตุผลทำไมสีถึงสวยอย่างเงี้ยครับ
ใช้สีธรรมชาติด้วยครับแล้วก็เป็นน้ำเชื่อมสูตรพิเศษของเราที่บ่มข้ามปี
น้ำเชื่อมบ่มข้ามปี
ใช่ครับ น้ำเชื่อมเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้แป้งนุ่มครับ
อ๋อทำปกติไม่ได้นะฮะต้อง
ครับต้องบ่มข้ามปีขั้นต่ำปีหนึ่งครับ
ขั้นต่ำปีหนึ่ง
มีเก็บนานๆไว้ก็ประมาณ3 ปีก็มี
อ๋อ
ครับ
ยิ่งนานยิ่งอร่อย
ใช่ครับยิ่งทำให้นุ่มด้วย
สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับเพื่อนๆมันคือสัญลักษณ์หนึ่งของการมอบให้กับผู้ใหญ่ที่เคารพรัก
ใช่ครับ
และลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นแล้วกล่องสำคัญนี่ดูกล่องซะก่อน จะถูกจะแพงไม่รู้ว่ากล่องสวยไว้ก่อนกล่องนี้ยังไงครับ
กล่องนี้4ชิ้นครับราคาอยู่ที่620
สิ
บาทครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้
แล้วก็มีถุงกระดาษให้พร้อมกันทั้งเซตเลยครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วก็เซตอย่างนี้อันนี้คือใส่อะไรก็ได้โอ้โหพอดีเลยคุณลูกค้าที่เคารพครับสวัสดีนะครับสีแดงสีแดงโอ้โห
ใช่ใช่ ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห
ครับก็จะออกมาแบบนี้นะฮะ
กล่องอย่างนี้กี่บาทครับกล่องนี้
กล่องนี้ 1,888 ครับเวลาเราเอาไปมอบให้ผู้ใหญ่อะครับคือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเหมือนการที่เราได้หน้าด้วยอะครับ
ได้หน้าด้วยอ๋อเหมือนมีเรื่องไปคุยด้วย
ใช่ครับ ครับ
อ่ะเวลายื่นมาแล้วอ่ะยื่นมายื่นมาคุณลูกค้าครับขอบคุณมากเลยครับอ๋อ ขอบคุณที่ดูแลผมมาทั้งปีนะครับ
เดือนนี้เอาไป400,000
โอ้ขอบคุณนะครับเห็นไหม1,800ได้400,000ตลกกันเกินไปละ
มีตัวนี้อีกครับ
อ๋ออันนี้
ครับผม
ชิ้นเล็กชิ้นเล็กโอเคโอเคกี่บาทกี่บาท
อันนี้ 1,200 ครับ
1,200 บาทได้กี่ชิ้นได้กี่ชิ้น
ครับ ได้8ชิ้นครับมันก็จะหลากหลายแบบนี้เลยถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกเองครับ
อ๋ออันนี้ 8ชิ้นขนมไหว้พระจันทร์กินกับอะไรวะ
ใช่ น้ำชาครับต้องเป็นชาร้อน
กินกับน้ำชา ต้อง
แบบที่ไม่ใส่น้ำตาลด้วยจะยิ่งทำให้อร่อย
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนี่ น้องดาวสายไหมนี่น้องดาวนี่เป็นครีเอทีฟใหม่นะเพิ่งเจอคนนี้วันแรกเลยเนี่ยมาจากรายการอะไรนะอาชญากรรมเลยนะ เอสเปรสโซ่ลำไยสีทอง
ส้มยูสุมิยาซากิค่ะ บัตเตอร์ไวท์มอลต์ค่ะ
คุณแม่งงคุณแม่บอกเอาตัวอะไรเข้าบ้านคุณแม่
ไม่เคยเจอรายการแบบนี้
เขาออกรายการแบบโอ้โหดังๆด้วยเขาคงงงคุณแม่บอกไม่น่าพิมพ์ไปหามันเลยมาชิมกันนะ แป้งมันนุ่มว่ะมันลงตัวกับลำไยนะ
ก็รสชาติส้มจริงๆ แล้วก็ข้างในมันมีส้มจริงๆด้วยใช่ไหมคะมีเปลือกส้ม
มีเปลือกส้มด้วยครับ
อันนี้ก็จะ feel นมๆค่ะ
ก็คือแป้งนุ่ม
เฮ้ยนี่อร่อยว่ะ
ครับ
นี่อร่อย เนี่ยคือแค่อยากจะบอกว่าเทศกาลเนาะ
ครับ
ส่งมอบของให้กับคนที่เรารักผมว่าของก็เป็นของดีแต่ที่เนี่ยกล่องสวย
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็อร่อยด้วยตอนแรกก่อนมาผมยังคิดในใจนะว่าคนอะไรจะกินขนมไหว้พระจันทร์เพิ่งได้กินเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
ถ้าเช้าๆจิบชาร้อนๆ
ใช่
กินขนมไหว้พระจันทร์น่าจะดีเขาบอกต้องมีโปรโมชั่นด้วยมีโปรโมชั่นให้ก้องสตอรี่ด้วยคืออะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ <laughs> ครับใช่ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับจากราคา 1,200 นะครับก็จะเหลือ950ครับ
1,200เหลือ
950 ครับ
เฮ้ยลดไปตั้งเยอะเนี่ย
กล่องนี้นะครับจาก620เหลือ500ครับ
620เหลือ500
ครับพิเศษสำหรับแฟนรายการ
โอ้โหพิเศษสำหรับแฟนรายการนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะจะดูโรงงานว่าจริงๆแล้ววิธีการผลิตเขาผลิตยังไง2 เดือนแสนลูกอันนี้ถือว่าน่าสนใจครับ
ครับผม ได้ครับ
มาถ้าเราต้องการจะมีขนมไหว้พระจันทร์1ชิ้นต้องเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะครับก็คือเอาน้ำเชื่อมไปผสมกับตัวแป้งนะครับแล้วก็มีน้ำมันครับแล้วก็นวดให้เข้ากันแบบที่ผมนวดครับ
จะกลายเป็นอันนี้นี่แป้งอะไรครับ
แป้งสาลีครับ
แป้งสาลีแล้วก็น้ำมัน
ครับ ครับผม
จะกลายเป็นอันนี้
ใช่ครับ
โหนานมากกว่าจะได้อย่างเงี้ย
ต้องทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงก็จะได้แป้ง
ครับผม คือของเราตัวแป้งอ่ะก็จะมีรสชาติด้วย
ครับแล้วไงต่อ
พอได้แบบนี้ปั๊บเนี่ยก็จะทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงระหว่างนั้นเนี่ยจะไปกวนถั่วนี่ครับก็คือพอดีกวนถั่วมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นลำไยสีทองครับ
ครับ อ๋อผมได้ทำรสยอดนิยม
นี่ครับ แล้วก็ใส่เป็นผงกาแฟนะครับ
นี่อะไรครับ
กลิ่นกาแฟครับก็คือนวดเลยครับใช้อุ้งมือนะครับใช้อุ้งมือตรงนี้นวดแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปก็คือคลุกแล้วก็เอานิ้วเวลาพี่ก้องนวดไปอ่ะพี่ก้องจะโดนแต่ลำไยถูกไหมครับเพราะว่าเราอัดไส้แน่นเราใส่ลำไยเยอะครับก็คือกัดไปแล้วก็โดนลำไยไม่ใช่แบบเป็นวิญญาณต่อไปก็เราก็จะชั่ง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราต้องการความมาตรฐานครับก็นวดนิดนึงให้มันเข้ากันนะครับเพราะว่า
ฮะ นี่กว่าจะได้แสนชิ้นนี่ยังไงวะเนี่ย เอากันอย่างนี้เลยเหรอมือทุกชิ้นเลย
มือทุกชิ้นครับ
handmade อ่ะต่อ
เราก็ต้องกดให้เรียบนะครับ
โอ้งั้นทุกครั้งที่ได้รับของจาก Bakery Hut ไปต้องรู้ว่านี่ทำด้วยใจ
ครับ
ไม่ใช่เครื่องทำ
ครับผมแล้วก็กดให้เข้าแม่พิมพ์นะครับ
อ๋อ โอ้ยอมแล้วครับ150ยอมพิธีขนาดนี้โอ้โห
นี่ครับ
แล้วเอาไปอบอีกกี่นาทีครับ
ครับผม อบอีกครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
รวมกระบวนการแล้วนี่คือ50ปี
ครับ
ในการคิดค้นสูตรน้ำเชื่อมอีก1ปี
ครับ
หมักแป้ง2ชั่วโมง
ครับ
อบอีกครึ่งชั่วโมงได้อันนี้มา
ครับ ครับไปทำเองจะเสียเวลามาก
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วควร
สั่งผมดีกว่าครับ
มันต้องอย่างนี้แหละ
ตามเพจได้เลยครับก็คือเพจ Bakery Hut 2007 นะครับขอฝากร้าน Bakery Hut นะครับแตกต่างไม่เหมือนใครนะครับหาทานได้ที่นี่ที่เดียวครับเป็นขนมมงคลของฝากผู้ใหญ่ตามเทศกาลโอกาสพิเศษต่างๆครับ
ทั้งหมดที่พูดมาก็มาถึงเจอน้องเขาก็รู้สึกว่าเป็นคนรุ่นใหม่เห็นทำธุรกิจเราก็อยากสนับสนุนอยากเป็นกำลังใจอยากส่งเสริมก็ขอให้ขายดีๆนะฮะรับช่วงต่อจากคุณแม่แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้
อืม เดี๋ยวก่อน
นี่รุ่นลูกนี่รุ่นแม่คุณแม่สวัสดีนะครับ คนอะไรมีโรงงานอยู่สีลมโคตรรวยเลย
เดี๋ยวต้องจับยื่นอีกไหมครับ
เอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
โอเค
ทำอะไรก็ทำวะตลกดิ
พี่อย่าแกล้งผมดิ
ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ